ฟังเสียงหัวใจ พลังแห่งจิตใจของเรานั้นน่าอัศจรรย์ เราไม่ควรมองข้ามมัน เราได้ประดิษฐ์อุปกรณ์มากมาย ที่ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในปัจจุบัน แต่ยังเหลือเชื่ออีกด้วย เทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นขึ้นบนโลกของเรา มีมากกว่าในช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ แต่นั่นก็หมายถึงสิ่งรบกวนสมาธิที่ทรงพลังกว่าที่เคยมีมาเช่นกัน แม้จะมีความก้าวหน้าและการสร้างสรรค์ทั้งหมดนี้ แต่หัวใจก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ผู้คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ในช่วงเวลาอันยาวนาน เทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่วิวัฒนาการของหัวใจเราได้ มนุษย์ใช้เวลามากมายไปกับการสร้างหุ่นยนต์ รถยนต์บิน และโครงการอวกาศ